คุณผู้ชมคะช่วงนี้ใกล้เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะ ในหลาย ๆ พื้นที่ค่ะ ประชาชนเริ่มคึกคัก เริ่มทยอยออกซื้อในเรื่องของเสื้อผ้าชุดกี่เพ้านะคะ เช่นเดียวกันค่ะกับร้านค้าในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ คึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศร้านขายเสื้อสีแดงย่านการค้าสายกลางเขตเทศบาลนครยะลาเริ่มคึกคัก แต่ละร้านมีลูกค้าแวะเวียนมาเลือกซื้อเสื้อผ้าไปสวมใส่กันอย่างต่อเนื่อง โดยที่ร้านเพื่อนกันจำหน่ายเสื้อสีแดงตรุษจีน ทั้งเสื้อยืดคอกลม เสื้อกี่เพ้า มีผู้ปกครองชาวไทยเชื้อสายจีน พาหนูน้อยวัยขวบเศษ เลือกซื้อชุดกี่เพ้าสีแดง ซึ่งเป็นสีมงคลของชาวจีนไว้สวมใส่ เพื่อต้อนรับวันขึ้นปีใหม่จีน ในส่วนของราคาเสื้อสีแดงทางร้านบอกว่า เสื้อตรุษจีนปีนี้ราคาเท่าเดิม ไม่ปรับขึ้นแต่อย่างใดไม่เหมือนสินค้าอื่น ๆ ที่มีการขึ้นราคา โดยเสื้อยืดจะเริ่มต้นที่ 100 บาท เสื้อกี่เพ้าเด็กชุดละ 350 บาทค่ะ ด้านคุณแม่บอกว่ามาซื้อที่นี่เป็นประจำในช่วงตรุษจีน ซึ่งของตนเองได้เลือกซื้อไปแล้ว วันนี้พาลูกมาเลือกซื้อ ปีใหม่ทั้งทีอยากจะให้ลูกได้มีชุดกี่เพ้าสวมสวยสวยๆไว้สวมใส่ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีลูกค้ามาเลือกซื้อเสื้อสีแดง เสื้อยืดคอกลม รวมไปถึงเสื้อทีม เพื่อให้คนในครอบครัวได้ใส่เหมือนกันอีกด้วย ขณะที่ร้านค้าเขตเทศบาลนครยะลา ได้เริ่มวางจำหน่ายผลไม้ ขนมไหว้เจ้าต่างๆ ในช่วงตรุษจีนกันอย่างคึกคัก โดยราคาส่วนใหญ่ในปีนี้ค่ะ ก็ยังคงปรับขึ้นบางชนิด อย่างส้มโชกุนอยู่ที่ 70 บาท ส้มไต้หวัน 80 บาท สาลี่หิมะลูกละ 35 บาท แอปเปิลวอชิงตัน 18 บาท องุ่น 180 บาทค่ะ ฟักเงิน ฟักทองแพ็ค 100 บาท ขนมเข่ง 120 บาท โดยประชาชนได้ทยอยซื้อผลไม้ไหว้เจ้ากันบ้าง แต่ไม่มาก ส่วนใหญ่จะซื้อในส่วนของแห้ง ส่วนผลไม้สดนะคะ จะมีการซื้อใกล้ๆวันตรุษจีนค่ะ แต่ในปีนี้ทุกอย่างข้าวของแพงขึ้น ก็จะมีการลดปริมาณลง และก็มีการครบตามประเพณีการไหว้ค่ะ ทางด้านของเจ้าของร้านเฮนเบเกอรี่นะคะ บอกว่าผลไม้ไหว้เจ้าปีนี้ส่วนใหญ่ราคาเดิม มีบางชนิดที่ขึ้นราคา ส่วนขนมเข่งก็ราคาเดิม ไม่มีการปรับขึ้นค่ะ ลูกค้าไม่ค่อยเงียบนะคะ เพื่อนๆที่ร้านทางหาดใหญ่ก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยขายไม่ค่อยดี เศรษฐกิจย่ำแย่ไปตามๆกัน แต่ประชาชนเนี่ยจะมาซื้อกันในช่วงใกล้วันเทศกาลซึ่งก็อยากให้ทุกคนทยอยมาซื้อจะได้ไม่แออัดนั่นเองค่ะ